สวัสดีครับ ทุกท่านที่เดินทางนะครับ ถ้ามาจาก จังหวัดสกลนครจะมาเข้าสู่เมืองอุดรนะครับ ท่านต้องมาตามถนน นิตโยนะฮะ ถนนสายนี้เรียกว่าถนนนิตโยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางก่อนเข้าเมือง อุดรนะครับ ก่อนจะถึงวงแหวนรอบนอกนะหรือบายพาส สกลนครนะฮะ ก่อนที่จะเข้าตัวเมือง อ จาก ตัวเมืองออกมาประมาณสี่กิโลนะฮะ เรากำลังจะเข้าตัวเมืองนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวเมืองจริงๆแล้ว จะต้องผ่านบายพาสนะฮะถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะออกไปจังหวัดขอนแก่น นะลอดสะพานเลี้ยวขวาไปก็จะออก หนองคายถ้าเลี้ยวซ้ายออกขอนแก่นนะฮะ แต่ทีนี้ท่านใดที่จะ เข้าตัวเมืองอุดรก็ขึ้นสะพานลอยเลยนะครับ ทุกวันนี้มีสะพานลอยแล้วนะฮะข้าม จุดสี่แยกบายพาส สายสกลนครนะฮะเขาเรียกว่าจุดบายพาสนะ ถ้ามาจากสกลนครจะเข้าต้องขึ้นสะพานลอยนะฮะข้าม ข้ามเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีไฟแดงนะครับ นะ ก็ถ้าจะไปขอนแก่นก็ออกซ้ายนะครับตามสายรอบเมืองนะฮะ ก็จะไปเจอสี่แยกบ้านจันทน์นะ เป็นบายพาสออกจังหวัดขอนแก่นถ้าไปทางขวามือก็จะไปเจอสี่แยกหนองคายบายพาสออกหนองคายนะครับก่อนที่จะขึ้นสะพานก็จะมีป้ายบอกนะ เลี้ยวซ้ายขอนแก่นเลี้ยวขวาก็คือหนองคายนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะขึ้นสะพานลอยนะฮะ ถ้าขึ้นสะพานลอยแล้วก็จะเข้าในเขตตัวเมืองเลยนะฮะ ก็อยากจะเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่าก่อนเข้า ตัวเมืองนะครับเห็นไหมครับป้ายนะตรงไปเลยขึ้นสะพานลอยนะครับ สะพานลอยสูงนะฮะสูง ก็จะเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ครับ ก็ เส้นทางก็สะพานลอยก็เป็นอ่า เป็นสี่เลนนะฮะข้างละสองเลนนะครับ ใครที่มาในภาคอีสานนะครับถ้ามาจากจังหวัดสกลนครจะเข้าตัวเมือง ก็จะต้องผ่าน ข้ามสะพานลอยตัวนี้นะครับเข้าตัวเมืองเลยนะครับ นะ ถ้าออกซ้ายก็ไปที่จังหวัดขอนแก่น ถ้าเลี้ยวขวา ก็ ก็จะออกจังหวัดหนองคายนะครับ เส้นทางสะดวกสบายครับ เป็นเส้นทางสี่เลนนะ สี่เลนนะ แต่สำหรับคลิปนี้ ก็จะให้กับ ท่านผู้ชมนะครับได้ดู เฉพาะ จุดที่ก่อนเข้าเมืองอุดรนะฮะ ว่าท่านต้องผ่านตรงไหนถึงจะมั่นใจว่า เข้าถูกต้องนะครับ